แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่ผมอยากฟังทีนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงเราดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่มีแรงครับ แล้วก็อย่าจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นแล้วจิตใจโฟหน่อยและดวงคุณจะได้ดีเอง นะครับ มาที่ดวงตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากสุดจุดสุดเหมือนกันนะครับขอให้คุณ กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อย อย่าอารมณ์แปรปรวนแล้วคิดเจนในเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ พูดจาดีหน่อยครับแล้วก็ศึกษาบทของเป้าหมายให้เป็นนิดนึงแล้วก็วางจิตให้ balance หน่อยและดูคุณจะได้ปังแบบมากๆพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นอันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีที่ดวงไพ่ชุดที่3เด่นสุดนะครับว่าแต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์รายการโปรดกดเปย์ขวัญอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็กดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้ละครับอาจารย์จีรวัฒน์จอหมอนี่ สวัสดีครับ